ทักทายสบายดีท่านผู้ชมยามเช้าๆมื้อนี้ก็พยายามเบิ่งลั่นทุกคนบ่ได้ใส่มานี่เป็น สามสี่มื้อแล้วบ่ได้ใส่มานี่ เมื่อวานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคนเลย ว่าสิถ่ายอยู่มืดฝนทึบทึบทึบมาเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซะ ไปพยายามเบิ่ง จักทึกบ่ทึกแต่แถวนี้มันบ่ค่อยมีปานใด ป่าเย็นแถวนี้ พูด ใส่ไปไกลๆพูดทุกคน ยางมันนี่ก็ เกือบสามร้อยเมตรยางมันนี่เลย ไปพยายามไปลุ้นมั้ยพี่น้อง สิทึกหรือบ่ละ ใส่ไปสามรางคือ มาฮอดแล้วทุกคน ฝนก็ตกหมดคืนคืนนี่ก็เลย ผู้น้ำไหลทุกคนเลย น้ำกำลังมาเลยตอนนี้ ยังบ่เศร้าได้ทุกคนดังทึ่งทึ่งไม่ละ พอระบายน้ำแท้ ดังนี้ใส่ไว้นี่ ใส่แคมทางคนเลยทุกคนเลย เฮ็ด โผล่มาหลายย่ำเข้าย่ำมันตาย เบาเถอะเนาะทุกคน นี่ในเสียงกระปู บ่มีโตทุกคนเลย บ่หมานหลังแรก บ่ทึกฉันทุกคนเลยบ่หมาน ไปหลังที่สองไป บ่มีทุกคนเลย บ่มีโตเลย มิดอิมซิม หลังสองก็บ่บ่มานทุกคนเอ้ย อ้าวสองด่างผ่านไปทุกคน ผมมีโตเลย น้ำมันขาก็ขึ้นมาทุกคนนะมันมีปลาไหลเลยแถวนี้ เอาใส่อยู่หน้าพุ้นห้อยทึกสู้มือมือละสองโต มันบ่มีหัวจักคน มาหลังสุดท้ายทุกคนหลังที่สาม เอาทุกคน พยายามกับดักปลาไหลก็บ่ได้ซะ หมูมีแนวกินแล้วตอนเทงขึ้นมาตะดำหน้า พูนหายหน้ากัน ยังบ่ทันแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพู เจ็ดทั้งตะกร้าอยู่นี่ มีของกินเทงแล้วทุกคนเห็นมา แก้ไขด้วยกันมาขุดจิโร่ จิโร่ก็โตใหญ่เลยนะ สองสี่หกได้หกโตเจ็ดโตเลยแปดโตเลย บางบ่อนก็แม่นบ่เอิญจีโปมนี่ แต่บ้านค่อยเอิญจีโร่ แปดโตทุกคนนี่ ใกล้สิพ่อ กุ้งแล้วเบอร์ กุ้งแล้วนี่ มันครบก็เจ็บพอแล้วได้นี่
อุ่นซะนะ
เออนี่ แล้วก็ถมไปน้ำ โอ้เลิกแต่ตอนนี้ กู คุ้งจากเธอ คุ้งแล้วคุ้งแล้ว กูนี่บ้านนี่ นี่คุ้งแล้ว โอ้ นักร้องใต้ดินทุกคน เสียงห้องดังได้ไหมนี่ โอ้โหสิควัดลงอีกเลย ใจเย็นๆนี่ นักร้องใต้ดิน นี่ทุกคน ตัวใหญ่บ่สุดปานใดนะ บางตัวก็ใหญ่บางตัวก็น้อย โอ้สีครบพี่
ผมนะแม่เอ็ดกระปุกกระปึ้งอยู่
ได้อีกแล้วได้อีกตัวแล้ว ว่าตัวใหญ่แต่ตัวนี้แม่ไข่นะ โอ้ ไข่เต็มท้องเลยตัวนี้
เจ็บสองลูก ไปก้อนที่ดี โอ้ยเจ็บเลย
ฮะ เลิกแท้นี่
ที่จะที่หนึ่งข้างนะ ก็จะรออยู่นะ
นี่คน จิโหลหรือว่าจิโปมนี่เองนี่ นักร้องบ่มีอัลบั้มนี่ ร้องมีแต่ซิงเกิล อืมจะมันเลิกแท้
ยังเอาแล้วเขาจะพูดกัน
แต่ยังน้อยนี่ครบมือให้ย้อนไหน เจ็บปะนะ ใส่กระเทียมใส่ใบมะกรูด หอมคน อืม ชิมก่อนทุกคน แซ่บแซ่บ สุดยอด มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันเด้อ กินกับโคจิหลอกับโคหมู มาม่าก็มี
แล้วเหรอ
ประกอบแนว เทงดีๆก็ แต่ก้าวปลูกมันงามๆพอโดดอย
เขาไม่ซื้ออยู่เขาไม่ได้น่าลองแก้
ข้าวติดมือ พบน้อยต้นแซ่บๆเหรอที่บ้าน ไหลง้อมาเมียจะโต
หลายกบน้อยหน้าโคก
อืม น้อยหลายดีแหละ
ถ้าหน้าตัวนั้นแม่งแห้งนะเห็นนะ
ทำตัวกล้า
ไอ้แล้วมันหงอยเอา เนาะ
ยังมีซับโปมือซับนิ้วมือนี่นะ โปมือพวกเอานะ
จำได้แบบเท่าจำหน้าแบบหาก้านเลย นั่นนะ ไม่เจอมาเสา คือมันท้องแล้วนะ
สิบห้า เจ็ดสิบห้าพัน
มันจะมีต้นนั้นแล้ววะ
อืม
เอ๊ะ
ถือเป็นชื่ออยู่หาอย่างนี้เยอะเดี๋ยวโค้เอาเอง
โอ้ย
อืม
ก็มากินนะกินเลยแล้วว่ามากินกลางเว้น มาปืดไว้เลย ก็ช่วงนี้ก็ได้กันเลยมา
อืม
มืดตึ๊บๆมาเลยผม เหมือน
อืมเป็นมัน
เต่งโต๊ะไปเลย นี่เลยกินข้าว
ข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคน ขอตัวพักผ่อนก่อน มืดฝนตึบๆมาเลยทุกคน ผู้ มืดฝน
ก็คือเป็นฮับไปประกาศเป็นนั่นแหละ
ผู้
นักเดินกันมั้ง
อืมทำแล้วก็
มืดฝนตึบๆมาเลยทุกคน ขอตัวพักผ่อนก็คลิปหน้าเจอ